มาเปลี่ยนวิน กันอีกแล้วครับจาก หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์เป็น เก้าพันห้าร้อย ปอนด์เฮ้ย มันทำไมลดสเปคล่ะ ตามผมมาครับ พอติดตั้งไปแล้วหน้าตาก็ออกมาอย่างสวยงามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เป็นสเปค E เก้าพันห้า Fast เจ็ดครับแล้วตัวเก่าทำไงดี เอาไว้หลังครับ เพราะว่าลูกค้าบอกขายก็ไม่รู้จะขายให้ใครครับ ไหนๆก็มาเปลี่ยนวินแล้วครับก็ติดตั้งแอร์ล็อกเกอร์หน้าซะเลยครับจะได้เสียเวลาครั้งเดียวใช้กันลืมยาวกันไปเลย มาถอดวินหน้าออก นะครับ นะวินหน้าออกซึ่งเป็นกันชน ของแฮมเมอร์นะครับ แล้วเราก็ เปลี่ยน Hi-Winch เข้าไปเป็นรุ่นไหนครับก็เป็น Hi-Winch E เก้าพันห้า Fast เจ็ดอีกแล้วครับ Fast เจ็ดตัวนี้ได้ทั้งเร็วแล้วก็แรงด้วยนะครับส่วนใหญ่วิ่งเร็วจะไม่มีแรงนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับ